ซูเรียไลท์
Trust Dimension
ความยุติธรรมที่แท้จริงจะทะลวงผ่านความมืด สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติขั้นสูงสุดเกรดไดยูชะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม Brave Divine กับ Deck Profile Dimension Police ผู้ผดุงความยุติธรรมนั่นเอง ในตัว deck นั้นเราจะใส่อะไรกันไปบ้าง เราไปดูกันเลย เริ่มกันที่ใบแรกครับผม กับ Great Daiyusha Great Daiyusha เมื่อลงสู่สนาม unit แถวหน้าไม่เกิน 3 ใบของคุณได้รับ Power 10,000 เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เกรด3ของคุณทำการโจมตีและ power 45,000 หรือมากกว่า ที่ unit นั้นไม่ได้ลงสนามใน turn นี้ counter blast 1 ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand และได้รับ power 10,000 จนจบ turn ครับผม ใบที่ 2 Mask Polider Shieldbird Mask Polider Shieldbird นั้นถ้า vanguard พลังโจมตี 30,000 หรือสูงกว่า unit นี้จะได้รับ power 5,000 และ 1 critical ครับ ถัดไปกับ Dailiner ครับผม เกรด 3 ของคุณทั้งหมดที่อยู่บนมือจะได้รับ shield บวก 10,000 จากนั้น counter blast 1 soul blast 1ทำการเปิดกอง 7 ใบ หา normal unit 1 ใบขึ้นสู่มือ ถ้าเป็นเกรด 3 unit นี้ได้รับ power 20,000 และ 1 critical ครับ จะเป็นตัวหลักของเราเนาะ อันนี้เราก็จะมาใช้ combo กัน ต่อไปเป็นไดซอรัส ไดซอรัสใน turn ครับ ถ้า unit นี้อยู่ในช่อง vanguard จะได้รับ power 5,000 ต่อ damage 1 ใบ แต่ skill ที่เรามาใช้จริงๆ คือ skill rear guard เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี ถ้า vanguard power ถึง 35,000 หรือมากกว่า counter blast 1นำ unit นี้เข้า soul เลือก vanguard power บวก10,000 แล้วก็บวก1 drive ครับผม เราจะเอามา combo กับไดไลเนอร์เพื่อเติม soul แล้วก็เพิ่ม drive หรือจะเอามาเพิ่ม drive ให้กับเกตไดยูชะก็ได้ ใบถัดไปไดดราก้อนครับ ไดดราก้อน soul blast 1เลือก vanguard บวก 5,000 จากนั้นถ้า vanguard พลังโจมตีถึง 35,000 หรือมากกว่า unit นี้ได้รับบวก10,000ครับ ถัดไปกับกิลตี้เกต2ครับ กิลตี้เกต2การ์ดใบนี้เมื่อโจมตีฮิตถ้า vanguard พลังโจมตี 30,000 หรือสูงกว่าได้จั่ว1ครับผม ถัดไปกับ Platinum S Platinum S ใน turn ที่อยู่ในช่อง vanguard ครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตี 5,000 แล้วเมื่อ unit นี้โจมตีที่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3ที่พลังโจมตี 30,000 หรือมากกว่า soul blast 1 unit นี้ได้รับ 10,000 และ1 critical ครับ ต่อไปเป็นไดเบลฟ soul blast 1เลือก vanguard ของคุณ 1 ใบบวกพลังโจมตี 5,000 จากนั้นช่อง rear guard ถ้า vanguard ทำการโจมตี hit นำ unit นี้เข้า soul แล้วก็จั่ว1การ์ดใบนี้เราจะใส่มา 4 ใบเพื่อเอามาเติม soul นะครับ เอามาใช้ combo ให้เติม soul ไดไลเนอร์ ไปถัดไปครับผม Guilty Grade 1เมื่อ unit นี้ลงสู่สนามทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ เลือก vanguard ของคุณ 1 ใบบวก power 10,000จุดประสงค์เราเอามาใช้แค่ skill บนนะฮะ skill ล่าง ถ้า vanguard ของคุณพลังโจมตี 30,000 หรือมากกว่า counter blast 1จั่ว1ครับผม ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้เอามาใช้เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เทคล่างอะนะ แต่ส่วนใหญ่เรามาใช้เทคบนกัน ถัดไปครับผม กับ ฮารุกะ ฮารุกะ ถ้า vanguard ของคุณมี power 30,000 หรือมากกว่า soul blast soul charge 1แล้ว unit นี้ได้รับ 5,000 ครับ เราเอามาเติม soul ให้ไดไลเนอร์เหมือนกัน เป็นเทคเมื่อลงสนามนะครับผม ต่อไปเป็น trigger ผมจะใส่เป็น critical 8ใบ แล้วก็ จะมี Draw Trigger Perfect Guard 4 ใบครับผม แล้วก็ Heal 4 ใบ แล้วก็ตัวเริ่ม 1 ใบครับผม เรามาเริ่มไปทดสอบ deck กันเลยดีกว่าเนาะ ก็ deck combo ง่ายๆครับ ใช้ไดไลเนอร์กับเกเดยูชะ เป็น deck ที่ค่อนข้างเน้น van ครับผม เราไปเริ่มทดสอบกันเลย ครับผม ผมก็มาเลือกทดสอบกับ deck เมกาโคโลนีที่ใกล้จะมานี่แล้วเนาะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไดไลเนอร์ไม่ขึ้น โอ้ สวยเลย
スタンドアップ。
มือแบบนี้ดีมาก
ヴァンガード。ドロー。
ช่วงเกรด1ถึงเกรด2ฮะ เราทำอะไรได้ไม่มากก็ ride จั่วโจมตีไปแค่นั้นเลยฮะ
スキル発動。ターンエンド。スタンドアンドドロー。ライド。
キル発動。ヴァンガードにアタック。
เมกาโคโลนีถ้าเจอตัวนี้นะครับ แนะนำให้ป้องกันครับผม
ガード。
Deck Dimension เราไม่ควรปล่อย
ドライブチェックです。
dam ไหลช่วงต้นเกมเนาะ
ドロートリガー。
แถมตัว vanguard ของฝั่งตรงข้ามสามารถ search เกรด3ได้ถ้าโจมตีฮิตครับผม
ターンエンドです。
ถือว่าจั่วคีมาได้พอดีมากเลย
僕のターンだ。ドロー。ライド。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。ヒールトリガー。
ก็ช่วงเกรด2ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ride ไปตีไปแค่นั้นปกติฮะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
เดี๋ยวเราจะมาเก่งกันช่วงเกรด3
ターンエンド。
พลังแห่งความยุติธรรมครับผม
私のターンです。ドロー。ライド。
ตอนนี้เราก็ได้คู่มาแล้ว
ヴァンガードにアタック。
เหลือแค่ว่าเราจะมี damage ให้ใช้หรือเปล่า
ノーガード。ドライブチェックです。クリティカルトリガー。
อู้ critical ทำไมมันเหมาะเจาะขนาดนี้ ใช้ combo คู่ไดไลเนอร์กับไดซอรัสได้เลย
ダメージチェック。ドロートリガー。
เจ็บเป็น draw วันนี้ดวงดีนะเนี่ย
ダメージチェック。キル発動。ターンエンドです。僕のターンだ。ドロー。
ก็ ride เป็นไดไลเนอร์
ライド。
ส่วนเกตไดยูชาใน turn แรกเราไม่สามารถใช้ได้ที่เราเพิ่ง ride เกรด3ฮะ ก็ Dimension ถ้าใครจะเลือกเป็น
イマジナリーギフト。
Force 2 ก็ได้ถ้าคิดว่าพลังถึงนะ search เกรด3หน่อยดีกว่า
キル発動。
ไม่มีตัวอื่นละ ตัวนี้แหละดีสุด เราจะเอามาตี2คิกัน
コール。
เท่านี้แถวหน้าเราก็มี2ตัวที่ตี2คีละ ไดไลเนอร์เป็น 43,000 ส่วนไดซอรัสบอกขอ van แค่ 35,000 เพราะฉะนั้นเราเอาไดซอรัสตีก่อนได้ครับผม
ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอ้ heal trigger โอเค ใช้ความสามารถของไดซอรัสครับ
キル発動。
นำ unit นี้เข้า soul เลือก vanguard ของคุณ1ใบบวก 10,000 และบวก1 drive
ヴァンガードにアタック。
Perfect Guard
キル発動。
ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
完全ガードです。ドライブチェック。ドライブチェック。
มี3 drive นะ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เจอ drive สุดท้าย เอาละ3คิ 28,000 3คิ แต่ฝั่งตรงข้ามก็ 19,000
ヴァンガードにアタック。
เขาหมื่น
ガード。
ให้ 15,000 เลยเหรอ
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
ก็พลังเราจะเริ่มมาแรงตอนช่วงเกรด3แบบนี้เลย
はい。イマジナリーギフト
นี่คือ Dimension Police ก็ปากบอกยุติธรรมแล้วฮะ
プロテクト。ヴァンガードにスキル発動。
พลังนี่มันก็เมื่อกี้ก็ครึ่งแสนไปแล้ว อาชญากรชัดๆ
ノーガード。ドライブチェックです。
อันนี้เราต้องขอ damage เพื่อเล่นใน
ドライブチェックです。
turn ถัดไปเนาะ ก็ใช้กับเกรดไดยูชะ
ダメージチェック。
ส่วนตัวเพิ่มพลังนั้นเรามีอยู่2ใบ3 ใบสิ
ターンエンドです。僕のターンだ。ドロー。
ได้ตัวได้คีอันนี้เราถ้าเราจะเล่นเกรดไดยูชะแบบ superior ride เราไม่ควร ride นะครับผม call มาเลยไดดากอน แล้วผมก็
スキル発動。
กดเทคแวนไม่ได้ด้วย counter blast ไม่พอ แล้วก็ลงไดเบฟเอาไป boost ข้างนู้นดีกว่า
スキル発動。
บวก power ให้อีก 5,000 จากนั้นลงใบนี้ มา
コール。
โอเค
スキル発動。
ฮารุกะได้ soul charge 1แล้วบวก 5,000 ครับ จากนั้นถอยลงมา call แพลตินัมเอส
コール。
เอาละทีนี้ก็พลังก็น่าจะถึงแล้วล่ะ 45,000 ให้บรรกาศโจมตีไปเลย
ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。
พลังถึง
ヒールトリガー。
พอดีพอดีด้วยนะ Heal Trigger ได้ด้วย Power ให้ตัวคิ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
Critical คีต้องให้แวน Power ให้ตัวคีแล้วกัน เพราะว่าถ้า Platinum S ฮะ ตอนนี้พลังโจมตีจะอยู่ที่ 20,000
ダメージチェック。ドロートリガー。
นี่ไง กะไว้แล้วถ้าตกทิกมันก็ตีไม่เข้า
ダメージチェック。
เอฟเฟกของไดเบฟไม่ใช้ เดี๋ยว boost หาย
スキル発動。
ซูเรียไลท์
Trust Dimension ความยุติธรรมที่แท้จริงจะทะลวงผ่านความมืด สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติขั้นสูงสุดเกรดไดยูชะ ใน turn ที่ไหลลงมา พลังของเกรดไดยูชะเพิ่มขึ้น 10,000 โอ
イマジナリーギフト。
้ จากนั้น
スキル発動。
skill ของเกรดไดยูชะ unit ทั้ง3ใบในแถวหน้าได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 โอ้
ヴァンガードにアタック。
คือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ถือ protect อยู่นี่
ガードライブチェック。
อาจจะตายใน turn นี้ได้เลยมั้งเนี่ย
ドライブチェック。
ดูทรงแล้ว
ヒールトリガー。
ヴァンガードにアタック。
แพลตินัมเอสตอนนี้ก็โจมตีถึงแล้ว
スキル発動。
เราก็จะได้บวกอีก10,000แล้วก็
ガード。
critical บวกอีก1ของ Platinum S คือฝั่งตรงข้ามไม่สามารถปล่อยเลนไหนได้เลยตอนนี้
ヴァンガードにアタック。
キル発動。完全ガードです。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライズイマジナリーギフトプロテクト。キル発動。
ทิ้งมือ1ใบ เลือก เรามีอยู่แล้วอะถ้ามันไม่ตายแล้วก็ได้อยู่
キル発動。
แถมบนมือเราไม่มี ไดไลเนอร์ด้วย
コールコール。ヴァンガードにアタック。
เสร็จทิ้งนะฮะ
インターセプト。
ヴァンガードにアタック。キル発動。
แต่เราก็พยายามรีบปิดเมกาคอโลนีจะดีกว่านะฮะ เพราะว่า เหตุผลหลักๆเลยคือมันโม่ deck เราแบบเนี้ย deck เราก็ยิ่งจะหมดเร็วอยู่แล้วอ่ะ
スキル発動。
หยุดโม่เด้
完全ガード。
ドライブチェックです。
turn หน้าถ้าตัวหลักลงมานี่อ่ะ
ドライブチェックです。
ไม่น่าพูดถึงมันอ่ะ ถ้าตัวนี้ลงมาก็
ヴァンガードにアタック。キル発動。
โม่ที turn 2ใบ ไม่รวมเกรด3ที่ช่อง van ที่ถ้าลง
ノーガード。
rear guard ก็โม่เพิ่มไปอีกใบ
ダメージチェック。ドロートリガー。
<laughs>
ターンエンドです。
僕のターンだ。ドロー。
เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะใช้เกรดไดยูชาได้อีกรอบเปล่า soul blast 1บวก van 5,000จากนั้น
スキル発動。
soul blast มี soul blast อีก1บวก van ได้อีก 5,000
スキル発動。
power ตอนนี้เรารวมเป็น 40,000 ขอ1 trigger เราก็จะสามารถ superior ride เป็นเกรดไดยูชาได้แล้ว
ヴァンガードにアタック。
キル発動。完全ガードです。
Protect
ドライブチェック。
วืดหนึ่ง
ドライブチェック。
ขอ วืด โอเค ตัด rear มั่งก็ดี
リアガードにアタック。
เอาเฮอร์คิวลิสนั้นตีแรงกว่า
ノーガード。
ก็เลยเลือกตัดข้างนี้ แบก2 คีต้องกันอยู่แล้ว
ヴァンガードにアタック。
キル発動。
มันมี perfect guard ทุกรอบเลยหรือเปล่าเนี่ย
完全ガードです。
ターンエンド。
มาอย่างน้อยเราก็
私のターンです。ドロー。
ถล่มทลาย
隊長のため、行きます。
ฝั่ง protect ได้ด้วย
ライド。
deck force เนี่ย
イマジナリーギフト、プロテクト。キル発動。キル発動。
これが大自然の力。スキル発動。コール。ヴァンガードにアタック。
1 2 3อันนี้ขอ3ได้
ガード。
3ได้จัดมา
ドライブチェックです。
ฝั่งตรงข้ามมี3ได้อะฮะ
ドライブチェックです。ドライブチェックです。ヴァンガードにアタック。ガード。ターンエンドです。僕のターンだ。ドロー。
ยาก เอ้า ได้ใบนี้พอดีอ่ะ ลุ้นกัน final turn เลย
ファイナルターン。
มันจะได้บวกหมื่นเหมือนเมื่อกี้ฮะ ถ้าเราได้เช็คได้ trigger เราก็ superior ride ได้เหมือนเดิม เราต้องลุ้นละว่าเราจะได้ trigger ไหม ทิ้งมือหนึ่งใบ power vanguard บวก10,000ไป พลังแห่งความยุติธรรม ต้องได้ trigger สิว่า มันไม่มีอะไรทำแล้วต้องไปเลย
ガードにアタック。
ใช้เทคไม่ได้ ใช้เทคไม่ได้
スキル発動。
เดี๋ยวไม่มี counter blast ไว้ superior ride
完全ガードです。ドライブチェック。
มาขอ trigger สักใบนะ
ドライブチェック。
สักใบหนึ่ง สงสัยเราอาชญากรรมเกินไปตั้งแต่ตอน ride เกรด3ครั้งแรก ตัด rear ก่อน ตัด rear ก่อน
リアガードにアタック。
เราต้องตัด intercept
ノーガード。
เผื่อมี shield พอ
ヴァンガードにアタック。
trigger ขึ้นมือหมดแล้วฮะไม่แปลกใจเท่าไหร่
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
แต่เราก็ยังปิดเกมได้อยู่นะ
ダメージチェック。ドロートリガー。
โอเค
僕の勝ちだね。
เราก็นึกว่าจะ Final Heal ซะแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Deck Dimension Police ก็ อย่างที่เห็นฮะ ผมว่าอาชญากรรม <laughs> มันก่ออาชญากรรมมากกว่านะเนี่ยเด็กเนี้ย แถวหน้าก็มีคีตั้งแต่เกรด3ครั้งแรกแล้วฮะ3เลน2คีหมดเลย power ก็เกินครึ่งแสนไปแล้ว ก็สำหรับใครที่ ชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย